แต่ด้วยสิ่งนี้มันได้ตัวนึงแล้ว เคเจซีรีส์ที่สิบเอ็ด แล้วมันไม่ฟัดวอต แล้วโทษทีดูมันกันดีสวัสดีครับทุกคนผมก็ดู พากเสียง ไม่ใช่เคเจนะ ที่ผมก็มาพากเสียงไอ้ตัวนี้กันนะครับ ผมก็จะมาพากเสียง เอออะไรนะ อ๋อนี่ไง นี่ตุงเพลงตุง แล้วเกิดพอผมร้องผิดก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน มาเริ่มร้องกัน ชิงเป็นสีบ้านนั่นนี่นี่เล่นว่าในเลสเก รุ่นของเป็นบัมมา ลิลิลิลา มาบีนิโกเซเน ทูเมโล โยอามาลา โนตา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 อูลา ฟอฟอลิตาปปีเอเนโก โลโคโคดิโล ปตาปิน ก็อาซาซิโน คาปูชิน่า ตึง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 ซาฮู ล่ะ Baby I'm bombardino โท เฮโลทาลาลา ซิคูซิคูซิลิคู ซิกโต ลิโต มาลาบาลำลำมาดุงดุงอันดุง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  ดินดินดินมาดิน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 ดุน เอลนทูลิชีนาบาโลเอบูลิสตา อาโกเน เอลา เดี๋ยวนะ วัวเมื่อกี้คนวัวเมื่อกี้มันชื่อซาบากลิสตูลิสตูลินตามันเขาพูดอย่างนั้นนะ ก็ไม่รู้นะช่างเถอะ ไปพูดกันต่อ ผมว่าจะไม่ติดเหลือง โอเคจบแล้วนะครับทุกคนเฮ้ย ทุ่ม บายทุกคนจบ